สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่ หก กันยายนนะครับ หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ พักค้างแรมในไปรษณีย์เขาค้อนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะออกเดินทางกลับ อ่า ไปยังจังหวัดนนทบุรีกันนะครับ โดยที่ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับนั้น ผมจะพาทุกท่านไปชมกับ สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณเขาค้อที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยไปหรือว่ามองข้ามไปนะครับ ว่าจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ โดยสถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับ ตั้งอยู่ไม่ห่างจาก ไปรษณีย์เขาค้อมากนะครับ ระยะทางประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะครับ สถานที่ที่ว่านี้นะครับ ผมบอกให้เลยก็ได้ว่าเป็นน้ำตกนะครับ ที่ตั้งอยู่บนเขาค้อ น้ำตกแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่าน้ำตกศรีดิษฐ์นะครับ สำหรับเส้นทางในการเดินทางนะครับ จากที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางถนนแค่สองเลนนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าในวันที่หกนะครับ ทำให้มีรถจราจรค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าวันที่เจ็ดเองก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวสัญจรค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ในระหว่างทางเองเนี่ย เราก็จะพบเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขานะครับ แล้วก็มีหมอกซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ การเดินทาง จากไปรษณีย์เขาค้อไปยังน้ำตกศรีดิษฐ์นี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการเดินทาง ลัดเลาะไปตามทิวเขานะครับ เป็นการลงเขา ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเองก็ผ่านจุดที่เป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งจุดชมวิวบริเวณนี้จะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของร้านที่เป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็สามารถแวะชมได้นะครับ สำหรับไบเกอร์ท่านไหนนะครับ ที่ต้องการจะมาที่นี่นะครับ ก็ไม่อยากให้ใช้ความเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าทางมีมีความลาดชันสูงนะครับ แล้วก็ มีรถสัญจรเยอะ พอสมควรนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเองก็มาถึงทางเข้าของน้ำตกศรีดิษฐ์แล้วนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ตรงไปก็จะมีป้ายที่เขียนเอาไว้นะครับ ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะครับ เขียนไว้ว่าระวังช้างป่า ซึ่งบ่งบอกได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับ
ขาออกจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เป็นจุดคัดกรองก่อนนะครับผม
โอเคครับเฮ้ยมีแมส ไหน จุดคัดกรอง อุ้ย อืมเละเลยโดนน้ำไม่กี่ จุดคัดกรอง อ่ะ
สำหรับน้ำตกศรีดิษฐ์นะครับจะมีค่าบริการเข้าชมสถานที่นะครับ
ผู้ใหญ่หนึ่งคน
ในกรณีที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ คิดท่านละ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อ่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าจอด
นี่ก็ได้เที่ยวน้ำตก
คันละ ยี่สิบ บาทเช่นกันครับ
นี่มา
เมื่อเราเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบว่ามีร้านค้าทั้งของที่ระลึกนะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ อยู่สองฝั่งทางเข้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีหรือไม่ได้เตรียมอาหารมาก็สามารถมาแวะทานที่นี่ได้นะครับ
เดินทางไม่ไกลครับจาก จุดไปรษณีย์เขาค้อประมาณสิบกว่ากิโลเมตร มาถึงก็มีน้ำตก ศรีดิษฐ์นะครับ ตอนนี้น้ำเยอะ ช่วงหน้าฝน
จุดนี้เองนะครับอยู่ห่างจากทางเข้าประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับ
อันตรายมาก ก็มีป้ายห้ามลงเล่นน้ำนะครับ
เดินทางมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ถึง ก็จะเห็นในส่วนของตัวน้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับ เนื่องจากเป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะพบว่ามีน้ำ เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ลักษณะของน้ำเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนน้ำป่า จะเป็นหลักนะครับ จึงมีการห้ามลงเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวนะครับ เราเดินทางไปชมด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของคก พลังน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ที่เคยตั้งอาศัยอยู่นะครับ
นี่ไง นี่คือ นี่คืออะไรเขาพลังน้ำปะ ที่เขาบอก หนึ่งคือเขาพลังน้ำ น่าเขาจะตอก ป๊อกป๊อกป๊อก น่าจะมีน้ำผ่านเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำผ่านแล้ว น้ำผ่านจากน้ำผ่านจากแนวด้านบนแล้วก็หมุนตัว จากเนี่ยครับ แล้วก็ทำให้ครกมันตี ดูก่อน นี่ตัวครกก็จะตี ได้ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำลงมา
ขอพูดถึงประวัตินิดนึงนะครับ ในส่วนของพื้นที่น้ำตกศรีดิษฐ์แห่งนี้นะครับ เคยเป็นพื้นที่สมรภูมิรบนะครับ ระหว่าง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ
นะ
กับ
น้ำน่าจะผ่านจากด้านบนนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยนะครับ ได้ต่อสู้กันในพื้นที่แห่งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกันทั้งสองฝั่งนะครับ
บ้าน บ้านบ้านสมัยก่อนบ้านของเนี่ยบ้านของ
โดย ชื่อน้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็ได้ตั้งตามชื่อของวีรชนของ
สกคคอมมิวนิสต์
ทหารฝ่ายไทยนะครับ คือสิบเอกประพจน์ศรีดิษฐ์นะครับ
ยุคที่เป็นคอมมิวนิสต์
จากที่เราเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ อ่าสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็เครื่องมือ เครื่องใช้ที่เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นใช้นะครับ อย่างที่ เราเห็นที่ผ่านมาก็จะมีครกพลังงานน้ำนะครับ
น่ากลัว มืดมืดกลัวงูมากกว่า บ้านผกค เฮ้ยนั่นน่ะงูเห่า
แต่อย่างบ้านที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ
บ้านผกค
ผมคาดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่บ้านตัวอย่างนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่เขาได้ทำเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างสะท้อนถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ให้แก่นักท่องเที่ยวได้รับชมนะครับ
บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยต้นไผ่ตรงนะครับ ขึ้น ร่มรื่นมากแล้วก็ เป็นเขตพื้นที่ ที่เคยมีคอมมิวนิสต์อยู่ สมัยก่อน ก็จะเหมือนกันหมดทุกหลัง ไป
ผมจะพาไปชมน้ำตกกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน
โดยน้ำตกศรีดิษฐ์นี้นะครับ เป็นน้ำที่มาจากลุ่มน้ำเข็กนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าเขาค้อนะครับ
ผีเสื้อผีเสื้อ วันนี้น้ำเยอะเป็นพิเศษ ไปไป
ความสวยงามของน้ำตกนะครับ ก็คงไม่ต้องบรรยายนะครับ อย่างที่เห็น ถ้าใครได้มาเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากนะครับสำหรับจุดนี้นะครับเป็นตำหนักนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยทรงงานนะครับ เพื่อพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะครับ หลังจากที่มีการกวาดล้างคอมมิวนิสต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นรายชื่อของวีรชนนะครับ ที่ได้เสียสละชีพในเหตุการณ์เพื่อยึดพื้นที่นะครับ
ปีสองสี่ ที่สู้กับคอมมิวนิสต์
ได้เวลาออกเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับไปยังจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โอเค
โดยเส้นทางกลับในวันนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งนะครับ ที่จะตัดในส่วนของแนวสันเขานะครับ ออกไปยังพื้นที่ถนนใหญ่คือคือถนนสายสระบุรีหล่มสักนะครับ ถนนเส้นนี้จะมีความสวยงามยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ลงนี่เราไม่ได้ขึ้นมาข้างบน
ถนนเส้นนี้คือถนนสายสองสามศูนย์สองนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถใช้เดินทางมาจากถนนสายสระบุรีหล่มสักเข้ามาในพื้นที่เขาค้อได้นะครับ โดยเป็นเส้นทางที่ลัดเลาะผ่านตามไหล่เขา แล้วก็มีจำนวนโค้งมากมายนะครับ ตามที่เราเห็นกันในภาพของแผนที่ Google Map ตอนนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็เวลาเราเข้ามาเขาค้อนะครับ ส่วนมากก็จะเราก็จะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเส้นทางนี้มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ เอาละครับ เมื่อผมออกมาจากน้ำตกศรีดิษฐ์นะครับ ก็จะผ่านเส้นทางในส่วน ที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ลักษณะถนนตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นถนน ที่มีเพียงแค่สองเลนนะครับ สวนกันไปมานะครับ แต่บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ มีหมู่บ้านของชาวบ้านประปรายนะครับ ก่อนที่จะเข้าพื้นที่ในส่วนของหุบเขานะครับ ซึ่งเมื่อเราขับผ่านนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สองข้างทางที่สวยงามมากนะครับ โดยเส้นทางนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีรถสัญจรมากนะครับ จึงเหมาะในการขับขี่มา ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองขับขี่กันบริเวณนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นจุดที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ในส่วนของ ถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่วิ่งลัดเลาะไปตามไหล่เขา สำหรับใครที่ชอบในการขับขี่ในการ เข้าโค้งหรือว่าการฝึกทักษะในการ เข้าโค้งนะครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมอยากแนะนำนะครับ โดยระยะทางรวมของถนนเส้นนี้นะครับ ไปจนถึงถนนใหญ่ที่เป็นถนนเส้นสระบุรีหล่มสักนะครับ ก็มีระยะทางประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ กับ Forza นะครับ ตั้งแต่นนทบุรีมาภูทับเบิก แล้วก็เขาค้อระยะเวลา สาม วันนะครับ ผมก็ขอสรุปข้อมูลในการเดินทางนะครับ ในส่วนของ ทริปทั้งหมดนะครับ ระยะทางไปกลับนะครับ จำนวนน้ำมันที่ผมเติมไปนะครับ ประมาณ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ค่าใช้จ่ายโดยรวมแล้วเนี่ยประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ในส่วนของค่าน้ำมัน ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นการเดินทางไปตามปกตินะครับ จากนนทบุรีไปจนถึงภูทับเบิกเนี่ย คาดว่าจะใช้น้ำมันไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทนะครับ โดยอัตราเฉลี่ยของโดยรวมแล้วนะครับ ของทั้งทริปนะครับ ผมใช้อยู่ที่อัตราเฉลี่ย ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งความเร็วที่ใช้ไปนะครับ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขับขี่ที่สนุกนะครับ ผมก็ขอฝากทิ้งท้ายนะครับกับ อี พี สุดท้าย อี พี นี้นะครับ ไปด้วยการสัญจรบนถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ทุกคนได้ดูความสวยงามนะครับ ของถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าถ้าใครมีโอกาสมาได้นะครับ ก็ลองมาขับขี่กันในถนนเส้นนี้ดูนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของธรรมชาติสองข้างถนนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการขับขี่ที่สนุกนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อ่า ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่อง Tom Rider Channel นะครับ ผมจะตั้งใจทำในส่วนของคอนเทนต์ดีๆในตอนต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ในส่วนของ Facebook กลุ่ม Forza Touring Club Thailand นะครับ อยากให้ทุกคนที่รักใน Forza นะครับ แล้วก็รักในการท่องเที่ยวด้วย Forza นะครับ ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกันนะครับ ในกลุ่ม แล้วก็ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามผมเองนะครับ ในส่วนของ Facebook Tom Rider นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ